สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการ ปรับตั้งเครื่องนะครับ ก่อนการใช้งาน power supply ของ บี เค Precision รุ่น พี วี เอส หกศูนย์ศูนย์แปดห้า เอ็ม อาร์ นะครับ ซึ่ง เป็น power supply ที่ สามารถ ใช้งานได้ในโหมด power supply ปกติ และก็ในโหมดที่เป็น พี วี Simulation นะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมาดู คลิปการแนะนำนะการปรับตั้งค่าพารามิเตอร์เบื้องต้นนะครับ นะในการใช้งานเนี่ย เราจำเป็นต้อง นะครับเข้าใจเรื่องของระบบก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด manual หรือใช้กับคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ เราเข้ามาในกดปุ่มเมนูนะครับ โอเค ลองปกติหน้าจอปกติเมื่อเรากดปุ่มเปิดเครื่องจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ เราเข้ามากดปุ่มเมนู แล้วก็จะมีฟังก์ชัน System Config แล้วก็ พี วี Sim นะครับ ใน System เนี่ยเราลองเข้าไปดูนะครับ ว่าเราต้องตั้งค่าอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือ Communication ซึ่งถ้าเรา Enter เข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะมี ให้เราเลือก จี พี ไอ บี แลน หรือ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ซึ่งตรงนี้เรายังไม่ต้องตั้งค่า เราจะใช้งานแล้วค่อยตั้งนะครับ ถัดมาก็ Memory นะครับ มีเสียงปี๊บ ปี๊บเนี่ยก็คือเวลาเรากดปุ่มมีเสียงปี๊บปี๊บ เราสามารถปิดหรือเปิดก็ได้นะครับ โดยการกดปุ่มวงกลมนี้นะฮะในการ on หรือ off เห็นไหมฮะ ในเบื้องต้นเราตั้งไว้ on ก่อนนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรากด enter ก็จะเป็นการป้อนค่า นะครับ ถัดมานะครับ เมนูที่สองนะครับ จะเป็นเมนู config นะฮะ เราเลื่อนลูกศรมาทางขวา นี่ฮะ ปุ่มลูกศรเลื่อนมาทางขวา ในเมนู config นี้นะครับ เรากด enter เข้าไป ก็จะมีเรื่องของ limit protection แล้วก็ external control นะครับ สิ่งที่เราจะต้องตั้งก็คือ limit นะครับ เรากด enter เข้าไปนะครับ V limit ใช่ไหมครับ เรากด enter นะครับ อ๋อโวลต์โวลต์ minimum นะครับ อันดับแรกเลยเราตั้งไว้ห้าโวลต์ เราสามารถที่จะเปลี่ยนค่าได้นะฮะ โดยการหมุนปุ่มนี้ นะครับ ให้เป็นห้า และเลื่อนลูกลูกศรเนี่ยฮะ ซ้ายขวาไปยังตำแหน่งที่เราต้องการได้เห็นไหมครับ ห้าหรือหกก็ได้เห็นไหมฮะ แต่เราตั้งไว้เป็นห้าก่อนนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรากด enter ต่อมา Vmax นะครับ เลื่อนลูกศรมาทางขวา ตอนนี้เราตั้งไว้หกร้อย ตามสเปคของเครื่องนะครับหกร้อยโวลต์ แต่ถ้าเราจะลดลงก็ได้นะครับ เลื่อนลูกศรมาตรงตำแหน่งนะฮะ เห็นไหมปรับขึ้นปรับลงได้ ตอนนี้เราตั้งไว้หกร้อยก่อนนะครับ แล้วกด enter ต่อมาเลื่อนไปทางขวา I min นะครับ อันนี้เราตั้งไว้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แอมป์ อาจจะตั้งสูงขึ้นกว่านี้ได้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็เข้าไปตั้ง ตอนนี้เราเราจะเลือกค่านี้ไว้ก่อนนะครับ ต่อมา iMax นะครับ Enter เราก็ตั้งไว้ที่ แปดจุดห้า แอมป์ Maximum ตามของเครื่องเลยนะครับ ถ้าเราจะ <coughs> ปรับแต่งให้ลดลงก็ได้นะครับ คราวนี้เราถัดมาก็คือ Protection อันนี้ควรจะเข้ามาตั้งนะครับ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเครื่องจะเสียหายนะฮะ อันดับแรกเลยคือ Over Voltage Protection หรือ โอ วี พี นะครับ เราควรตั้งให้เป็น on นะครับ เห็นไหมฮะ ต้อง on นะครับ Enter นะครับ Enter เสร็จแล้วก็มาที่ โอ ซี พี Over Current Protection เราก็ควรตั้งให้เป็น on นะครับ เห็นไหมครับ Enter Enter สองครั้งนะครับ เสร็จแล้ว โอ พี พี ก็คือ Over Power Protection ก็ควรจะตั้งเป็น on นะครับ เห็นไหมครับ มีอะไรอีกไหม ซี พี ซี วี to ซี ซี นะครับ เข้าไปตั้งค่าให้เป็น on นะครับ แล้วก็ ซี ซี to ซี วี Constant Current to Constant Voltage ก็ตั้งค่าให้เป็น on นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็น on หรือ off ได้นะครับ ทั้งสองค่านี้นะฮะ คราวนี้มาดูนะครับ อย่างอื่นก็คงไม่ได้ตั้งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำของเราก็คือว่า ก่อนการใช้งานให้เข้ามาที่เมนูนะครับ แล้วก็มาตั้ง Limit นะครับ แล้วก็ Protection สองอย่างนี้เราควรตั้งนะครับ ถ้าไม่ตั้งเครื่องอาจจะมีความเสียหายจากการทำงานในกรณีที่มีการดึงโหลดเกิน หรือดึงกระแสเกิน หรือดึงแรงดันเกินนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปที่สองที่ผมทำนี่ก็คือน่าจะมีอยู่เท่านี้ครับ